สวัสดีครับ มาพบกับช่องตั้มชาแนลกินก็เที่ยวครับทริปคุณเที่ยวคนเดียว อี พี สองครับ วันนี้มานอนที่ทุ่งกังหันลมครับ ใกล้ถึงแล้วเหลืออีกหนึ่งกิโลครับ กางเต็นท์นอนครับ นอนในรถเที่ยวคนเดียว ถึงทุ่งกังหันลมครับ นัดเพื่อนรออยู่ เพื่อนมาถึงเมื่อเช้า เพื่อนจองที่ไว้ให้ วันนี้วันเสาร์ทุกคนน่าจะเยอะนะครับ ทุ่ง นี่ทางไปไร่ จี บี ครับเนี่ย ไร่ จี บี คิงคองครับอยู่แถวๆนี้ อยู่ใกล้ๆกัน
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สองสามศูนย์ห้า
ครับขวามือนี่ก็เป็น คิงคองอะ ขวามือ ซ้ายมือข้างหน้าข้างบนนี่ก็เป็นไร่ จี บี
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สองสามศูนย์ห้าแล้วเลี้ยวซ้าย
นะครับถ้าไปไร่จีบีก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วทุ่งกังหันหลบนั่งเลยไปทำไมเขาให้เราเลี้ยวซ้ายมาแล้วเนี่ย ให้เพื่อนปักหมุดมาให้แล้วไม่มาเนี่ย ไม่ใช่แล้ว
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
ทุ่งกังหันลม สามสิบเมตรก็ต้อง คือมาตรงนี้ งงเลย มันน่าจะตรงไปนะแต่แกมันไม่น่าจะเลี้ยว ทำไมเขาปักหมุดมาให้ตรงนี้ เดี๋ยวดูแผนที่กันนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงครับใช่ครับเข้าทาง ไร่ จี บี ครับเลยเข้ามา เลยเข้ามาลานกลางเต็นท์เยอะครับ อยากเดินรอบ กำลังจะกางทาบครับ ครับ บรรยากาศ ครับตอนนี้เราก็กางทาบเสร็จแล้วนะครับ วิวตรงเราหันลมตรงโน้นก็ไล่จีบีข้างหน้า เอารถรางก็วิ่ง พาชม ครับบรรยากาศข้างหน้าก็ไร่สตรอเบอรี่นะครับ แต่ยังไม่ออกลูก ข้างหน้าเนี่ยทริปเที่ยวคนเดียวแต่วันนี้นัดเพื่อนนะครับ ทางภาพเกมที่นอนเสร็จหมดแล้วครับ
แบบว่า เขาเราดีใจที่เขา เขาเราถามเขาว่าดีใจไหมที่ได้เราคน มันลอยปะ
ลมไม่ค่อยมีอะ แต่อากาศเย็นนะครับมีไฟให้ใช้ครับ ห้องน้ำก็อยู่ข้างล่าง ครับห้องน้ำ นี่ครับช่วงตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงครึ่งครับ เวลาแดดออกก็ร้อนครับแต่เวลา แดดมันร่ม เมฆมันร่มเมฆบังก็ลมพัดมาก็เย็นครับ ไปห้องน้ำครับ แยกชายหญิงครับ หญิงสองชายสอง ครับ ด้านบน นี่เป็นไร่สตรอเบอรี่ครับ นี่ก็เพื่อนผมหมดเลยครับเพื่อนที่ผมนัดมาสิบห้าคนนะ รถตู้คันแล้วก็ฟอร์จูเนอร์คัน ไม่มีคนอื่นอ่ะมีแต่กลุ่มผม ดูห้องน้ำเลย อ๋อมีน้ำอุ่นด้วยครับ สองห้อง มีน้ำอุ่นทั้งสองห้องครับ
ไม่เอาได้ป้าเพลงเนี่ย รอมันจบสัตว์ ยังไม่ให้กูเลือกเพลงเลยไม่ให้คนหาแล้ว กูไม่เป็น ยืมหน่อย ฮะ กูถามว่าอิสระไม่ดีเยอะพูดแบบนี้เลยเหรอ
อะไรอ่ะทำไมเป็นเงี้ย
กูช่วยแค่ เขาก็พูดว่ามีเหมือนกันนะ เนี่ยลมมาแล้วลมมาจะพัดแหละ เห็นป่ะถ้ามีลมมันถึงจะหมุน อีมเลิกบอกเราแล้วเหรอ เราเห็นนะเพราะว่าพิงมันแชร์มากดเข้าไปดูได้ พิงมันแชร์รูปเหมือนเหี้ยเฮ้ยอีมดอกรำแอดมาแล้ว โตโต้ โตโต้ ถ่ายรูปกูสิกูจะได้ไหวเปล่า
โอ้ยไอ้เนี่ย ไอทีดีมากเลยหายใจคล่อง
เหมือนฝนจะตกครับ ครึ้มที่นอนครับ บรรยากาศหน้าเต็นท์ลานครับฝนตกครับ ฝนตกครับชุ่มฉ่ำ ฝนตกเสย ครับ ภาพก็ กันน้ำไม่ได้แล้วน้ำหยดแล้ว ฝนตกเสย ฝนตกเฉย เนี่ยพรุ่งนี้เช้าได้เจอหมอกเดี๋ยวเก็บของแล้วครับ นอนรออยู่ในรถ ชุ่มฉ่ำ นี่ตกพรุ่งนี้เช้าได้มีหมอก แต่นี่เราจะเป็นหมอก หมอกฟุ้ง มีทะเลหมอก ฝนไม่แรงครับฝนไม่ฝนใจดีฝนไม่มีลม ฝนไม่กลัวกลัวลมครับ แบบนี้กันในรถเรา มาแล้วครับ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ทางกับข้าวกำลังต้มขาหมูอะ ไม่เสร็จเลย เดี๋ยวรอฝนหยุดตกแล้วกินข้าวกันครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกครับ นางต้มยำขาหมูครับ ฝนหยุดตกแล้วตกหน่อยนึง นี่ครับ เอาแต่เอ็นกับหนังมา ครับ ปรุงพริก อาหารเย็น ยังไม่ได้ใส่ผักยังไม่อะไรครับต้มต้มต้มเปื่อย บรรยากาศรอบ นี่ครับเทแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับกับข้าวเย็น ข้าวเย็น ข้าวเย็นก็น้ำมะตูม มากับเพื่อนกับสิบห้าคน คงไม่มีอะไรมากครับที่นี่ ไม่รู้ก็คือจะมืดอะไรยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับเมื่อคืนครับ นะครับบรรยากาศในค่ำคืน ตอนนี้ก็เวลา ทุ่มครึ่งครับ ครับ เนี่ยเต็นท์ผม ก็มีมาเยอะครับ พวกบิ๊กไบค์ครับ เนี่ย ครับเนี่ย ไม่มีวิวอะไรครับมืด คืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์แค่นี้ครับเจอกันตอนเช้าดีครับ อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบสามองศาครับ ครับบรรยากาศก็ชิวๆครับ
ทำไมเหรอ เวลาถอนหน้าก็จะเรียกคู่มาก
ครับ เจอกันที่ตอนเช้าครับ วันนี้
ภาษาดูวันละคำ
ราตรีสวัสดิ์ครับ ครับก็ขอจบทริปเที่ยวคนเดียวแค่นี้ครับ ฝนตกครับเปียกเละไปหมดเลยครับของเข้าของเปียกหมดเลยฝนตกแต่ตีสามจน เจ็ดโมงครับ ตกหนักด้วย ไม่รู้ว่าหน้าฝนหรือหน้าหนาวเลย ไม่ไหวครับเละ อีกสองทริปไม่ไปแล้วครับกลับก่อน รถไม่ได้จอดในทาร์ปครับ รถไม่ได้จอดใน tarp คิดว่าฝนไม่ตกก็เลยเอา tarp มากาง ออกนอกรถเอา รถอยู่ข้างนอกฝนตก ไหลอะน้ำมันไหลน้ำซอก ลูกยางมันเสื่อมมาสามปีแล้วครับเคยบ่อยๆน้ำมันไหลตามซอก ก็ห่มหมอนไปคิง อึนวะนะ อึน ถ้ากลางเต็นท์นอนก็อยู่ไม่ได้ครับน้ำมันคลองเลย น้ำขังครับลานระบายน้ำไม่ดี นี่ก็กลับครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ ตามรับชมฝากกดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยครับงั้นคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ